วันนี้ค่ะเปิดตัวคุณชาย
ครับผมก็เปิดตัวรอบที่ ไม่วันนี้เป็นการเปิดตัวจริงจัง
ทางการ
อย่างเป็น
ด้วยแล้วก็
เออเป็น
ทางการ
ครับผมใช่
ทางการอลังการ
เป็นไงบ้างคะรู้สึกว่าวันนี้หล่อเป็นพิเศษไหม
โอ้ก็มาแต่งหน้าทำผมตั้งแต่เช้าเลยครับต้องหล่อเป็นพิเศษเวลาเยอะครับ
เออ แต่ว่าหล่อทุกวัน
เออ
เอาเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็บอกหล่อทุกคน
ไม่กล้า
ทุกวันหล่อทุกคน
เออหล่อทุกคน
ครับผมหล่อทุกคนจริงๆอยู่แล้วสวยด้วย
เออ
ใกล้แล้ววันที่แปดวันที่แปดนี้คือแบบว่าสู่สายตาประชาชนแล้วตอนแรกเราตื่นเต้นแค่ไหน
ตื่นเต้นฮะก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปหลายๆครั้งก็เพราะว่า เป็นซีรีส์ที่แบบว่าอยู่กับคนไทยมานานแล้วก็มีแฟนคลับละครช่องอะไรเงี้ยเยอะมากๆเราก็ค่อนข้างกดดันนิดนึงครับผมแล้วพอมันใกล้ on air ขึ้นมาเนี่ยมันก็ จากที่มันหายกดดันหายตื่นเต้นไปแล้วตอนคราวนี้พอมันใกล้ถึงเวลาเข้าไปทุกทีเนี่ยมันก็ความรู้สึกกดดันตื่นเต้นมันก็กลับมาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
อีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ในตอนแรกจะมีพี่เก้าไป ในโผล่ไป
มี
จริงๆก็จะเห็นน้องๆหลายๆคนเนี่ยไปโผล่ในตอนของแต่ละคนอยู่แล้วครับ
ยังไง อ่า
ใช่ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยจนตอนที่ห้าเลย
อืม
ของที่เข้าไปถ่ายต่างประเทศใช่ป่ะ
สวิตครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
สวยฮะสวยมากๆเลย
เออ เราไปอยู่นานแค่ไหนอะ
เป็น First สวิตผมก็ไปไปอยู่ประมาณเกือบ สองอาทิตย์กว่าๆครับ
อืม
รู้สึกว่าคุ้มค่ามากได้ทั้งแบบว่าได้ไปทำงานด้วยแล้วก็
ได้ภาษาสวิตมาด้วย
เอาจริงๆได้อยู่นะ
เอาเซ่
เออ
เอาจริงๆได้อยู่นะ
เออ เอาไหนลองโชว์หน่อย
เออ
ตอนนี้อาจจะไม่ได้แล้ว
นานแล้ว
มันนานมันนานมันนาน
เออตอนแล้วตอนนั้นได้เป็นผู้ประเภทอะไร
ส่วนใหญ่ก็เป็นชื่อแบบเป็นชื่อร้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆสวิตเนี่ยใช้ภาษาทางการสี่ภาษาก็จะมีแบบพวกเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
คน คนสวิตเองเนี่ยพูดอังกฤษแทบไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยพอเราเราก็จะได้ยินหลายภาษามาก
อืม
อ่าฮะเราได้มีเวลาจากพักกองไปแบบเที่ยวหรือไปอะไรบ้างไหม
อืม
ๆไม่ได้ไปเลย
เลยไม่ได้ใช้ภาษาสองภาษา
เพราะว่าเอาจริง บรรยากาศกองเนี่ยเราก็คือไปจุดสำคัญสำคัญไปจุดท่องเที่ยวของเมืองของเมืองของประเทศของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ได้ได้เห็นหลายๆที่อะไรเงี้ยในหลายๆซีรีส์เรื่องดังอะไรเราก็ได้ ได้ไปเห็นมาหมดเลย
รูปออกมาคือแบบหลายๆคนบอกว่าโอ้โห
อืม
รอดูเพราะว่าสวยมาก
สวยมากๆสวยจริงๆครับผมไป
อืม
ผมไปเวลาผมถ่ายเสร็จเนี่ยผมก็จะนั่งมองบรรยากาศขอบฟ้าแบบนั่งเพลินมาก
อ่าแล้วแบบของตัวพี่ก้าวเองอะในบุคลิกในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
อืมถ้ามี
ก็สรุปเองเนี่ยก็จะเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆสื่อสารอารมณ์ด้วยแบบว่า ด้วยหลากหลายแต่เขาจะเป็นคนที่สื่อสารด้วยแบบความเงียบหรือว่าการสื่อสารทางด้วยสายตาหรืออะไรอย่างเงี้ย การสรุปเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง
อ่า
เป็นคนฉลาดเพราะว่าเขาเป็นนักการทูตด้วยเป็นเลขาโทอะไรเงี้ยที่เตรียมจะขึ้นเอกอะไรเงี้ยแล้วก็มีคุณพ่อเป็น คุณชายประวรรุตอะไรเงี้ยเขาค่อนข้างเป็นคนที่ฉลาดมีพร้อมทุกอย่างเก่งทางด้านเรื่องแก้ปัญหาเรื่องการเจรจาอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นบทที่ดีมากๆครับ
พี่เก้าเป็นไงบ้างหนักใจเรื่องอะไรที่สุดในที่เรา
หนักใจเพราะว่า ทั้งหมดมานี่ผมไม่เคยเป็นสักอย่างเลย ทั้งคุณชายทั้งเลขาทั้งอะไรเงี้ย
ไม่ไม่
เราได้เออ
character character หรืออะไรใดๆไม่ตรงกับเราเลยเหรอ
ก็ถูกแบบขัดเกลามาบ้างนิดนึงเรียนเพิ่มเติมอะไรนิดนึงแล้วก็ยิ่งเป็นคนเก่งดนตรีคลาสสิกแบบไวโอลินอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ยใช่เราเลย
เออเราเราเราเล่นกีตาร์ใช่ป่ะ
เราเป็นสายเหยียบแอมแบบดิบๆอะไรเงี้ย
เออ
ก็ค่อนข้างค่อนข้างต่างนิดนึงแต่ก็ใช้เวลาในการปรับตัว
ตอนถ่ายนี่ติดนิสัยอะไรมาบ้างไหมคะ ขึมขึมขึ้นมีแบบเจรจาการ
โตขึ้นแล้วกัน
อ่า
อืมโตขึ้นใน
แต่ว่าตอน
ในความคิดอะไรอย่างเงี้ยด้วยตัวถ้าเป็นผมเองอ่ะผมก็จะมีมุมเด็กของผมที่แบบว่าขี้เล่นขี้กวนแซวแต่สรุปเนี่ยเขาจะเป็นคนค่อนข้างที่แบบว่า ใช้ความคิดก่อนพูดอะไรมากกว่า
อ่าก็เลยได้ตรงนี้มาด้วย
มากกว่า ใช่ได้ความโตอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยฮะ
ซึ่งตอนนี้พอถ่ายจบแล้วปุ๊บก็คือเป็น
คุณชายคุณชายเก้าคุณชายเก้าเลย
เป็นเก้าแล้วฮะ กลับมาเป็นเก้าแล้วฮะ
เออ
เอ๊ะตอนที่เป็นเอ่อจุฑาเทพอะค่ะได้ดูไหมคะ ตอนนั้นได้ดูไหม
จริงๆได้ได้ได้เหมือนได้ยินคร่าวๆแล้วก็คุณแม่ก็ดูมาแล้วรู้สึก รู้สึกมาว่าแบบว่า
แน่
ก็ผมยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยเออเอาตอบตรงๆเลยคือไม่ค่อยได้ดูแล้วกันเด็กอยู่
เออ แม่เล่าให้ฟังนะ
แม่ก็เล่าให้ฟังแม่
เออแม่
แม่บอกว่าเป็นละครที่ดังมากๆอะไร
แม่ชอบใคร
เออ
เงี้ย
ตอนที่ดูแม่ชอบใคร
แม่ชอบเออแม่ชอบคู่ไหน
เออ
เอาละตอบไงดีวะเนี่ย ถ้าได้ยินแบบว่าแม่พูดถึงบ่อยสุดตอนนั้นผมน่าจะดูเป็นตอนพี่เจมมามั้ง
อ่า
เพราะว่าเหมือนเหมือนตอนนั้นนี่เหมือนเห็นแม่เปิดจะเป็นตอนที่แบบว่ามีขับเครื่องบินอะไรเงี้ยขับไล่อะไรเงี้ยผมเห็นประมาณนั้น
แล้วพอรู้ พอพอรู้ว่าเราได้มาเป็นลูกของคุณชายเออถึงแม้จะไม่ใช่แบบพี่เจมมาก็เถอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคุณแม่
จริงๆเป็นลูกใครผมก็ดีใจมากๆจริงๆจริงๆ
เออ
ก็รู้สึกดีใจฮะแม่ก็ยังตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าจะได้รับมาได้บทบาทนี้เพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดจะโตมาในเส้นทางนักแสดงอะไรแบบนี้แล้วก็วันหนึ่งพอเราได้มายืนอยู่จุดเนี้ยเราก็แบบรู้สึกดีใจกับมันมากๆ
ก็เป็นเป็นละครที่แบบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะทุกคนรอคอยกันแบบทั่วฟ้าเมืองไทยพี่ก้าว
ครับผมก็ขอบคุณมากครับก็ ก็อย่างที่บอกไปฮะผมก็ตื่นเต้นเนี่ยด้วยอะไรเงี้ย
งั้นถามเลยวันที่แปดเอ่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนอะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของพี่ก้าวเนี่ย ไม่ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่แต่ว่าวันนั้นเนี่ยแฮชแท็กอะไรมาดี
อืม
ลออจันทร์ฮะ
แฮชแท็กของ
ก็คือ
แฮชแท็กของ
คุณชายอย่าง
ของคุณชาย
ของเออของ
เงี้ยเออเรามีแฮ
ของเราอะไงของ
ตัวเองของตัว
ชแท็กแบบ
เรา
เองของตัวเอง
เอาที่เอาแฮชแท็กส่วนตัวเรามาเลย
เออพร
เออ
เราต้องปั่นเราต้อง
ชีวันอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้ามัน
ปั่น
อ่าของพรชีวันแล
มันมันมาถึงวัน
ตอน้เออมา
วเออ
ใช่
ถึงตอน
แฮชแท็กอะไร
เผื่อว่าแบบอ่ะ
ของเราแล้วอย่าง
ดี
สักตอนหนึ่งที่มาแล้วแบบอ่ะคุณชายอ่ะพี่ก้าวออกมาแล้ว
เงี้ย เออ
อะไรเดีย
อะไรเงี้ย
เออเมื่อกี้ของพี่กัฟ
ของพี่
ของพี่กัฟ
เขา
ก้าว
เป็นอะไรนะสุด
หล่อหล่อมาก
หล่อมากภู
ภูทะเนศหล่อมาก
ภูทะเนศหล่อ
ทะเนศหล่อมาก
เออ
มาก
อบอุ่นมาก
เออ
เออ ใครอบอุ่น
คุณสลุตอบอบอุ่นมาก
เออแฮชแท็กนี้เลยคุณ
เออแฮชแท็กนี้ต้องมา
ครับผม
สรุปอบอุ่น
แล้วต้อง
รอเลย
มาก
มาแล้ว
นะปั่นรอเลย
อุ้ยแสดงว่าวันนั้นนี่คือแบบไมโครเวฟแพ้เป็นพ่อหนุ่มไมโครเวฟเลยเรื่องนี้
เปล่าช่วงที่ผมถ่ายคือแบบอากาศร้อนมาก
สวิตเหรอ
สวิต
ที่ไทยเนี่ยแหละฮะ
ที่ไทย
ที่วังจุฑาเทพนี่แหละ
อ่า
โคตรร้อนเลย
อ่า
เออเดี๋ยวก่อนนะเรา
พี่เชื่อ
ใช้คำว่าโคตรไม่ได้นะเออเราเป็นผู้ชายนะเออ
ร้อนมากๆเลยครับ
ร้อนมากเลยครับเออเราเป็นสายอบอุ่น
เออไม่ธรรมดาอ่านอกจากเรื่องนี้มีอะไรอีก
พี่แก้ว
เราเรา
มีผลงานอะไรอีก
พี่ก้าวผลงานของงานของพี่
เออเราต้องพูดถึง
ตอนนี้ก็
งานบอลแล้วหรือเปล่า
งานบอลใกล้จะถึงแล้วพรุ่งนี้ก็ จะเตรียมตัวซ้อมรวมของนักฟุตบอลแล้วก็จะ
เราเราเป็นนักบอลปะ
เป็นกัปตันทีมผู้ช่วย
เป็นเป็นกับเป็นกัปตัน
ผมเป็นผู้ช่วยกัปตันทีมครั้ง
กัปตันสีฟ้า
เออคนละ
แรก
ไม่ธรรมดาแสดงว่าเรามีฝี
สีกับพี่กราฟเมื่อกี้นี้
เออ
ฝีเท้าดี
ไม่รู้ก็ว่าทางช่องเขาเลือกจากอะไรก็แต่ก็ขอบคุณครับขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ซ้อมรวมกันเหรอคะ
ตำแหน่งอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้ซ้อมรวมกันนะฮะแล้วก็จะจัด
ครั้งเดียวครั้งเดียวเลยป่ะ
จัด <laughs> ไม่ก็หลายๆคนน่าจะ
คิวไงคิวยาก
คิวค่อนข้างยากไหม
ใช่ก็น่าจะ
เออ
จะมี
กระจายกันมาจนได้
มีโอกาสพรุ่งนี้วันเดียวบ้างค่ะ
พรุ่งนี้รวมได้พรุ่งนี้รวมได้
แต่ผมก็จะพยายามมาทุกครั้งเพราะว่าไม่ได้เตะบอลนานแล้วก็อยากอยากกลับมาฟิตครับ
เออ
พี่ก้าวตำแหน่งอะไรอ่ะ
เมื่อกี้
ตำแหน่งเหรอ
เป็นนักบอลตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งในใจฮะ
เอ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเรา
จำพี่ๆแฟนคลับมาเมื่อกี้
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เพราะว่าเขาก็ถามผมเมื่อกี้
ในสนามก่อนใน
เออ
ในสนามเออ
สนามเออ
เออเมื่อกี้ฮะ
จริง
ในสนามก่อนตำแหน่งอะไร
ส่วนใหญ่จะได้เล่นหลังกับกองหน้าฮะแต่จริงๆหลังกับกองหน้า
หลังกองหน้าปีกกองกลาง อ๋อกองหลังกับกอง
ไอ้กองหลังแล้วกอง
อ่
หน้า
หน้า
า
แต่จริงๆตำแหน่งที่ผมอยากเล่นสุดคือกองกลาง
อ่าใครคะนักเตะในดวงใจ
อื ม
ในในในเราอยู่สีอะไรนะ
สีฟ้าค่ะเราอยู่สีฟ้า
สีฟ้า
มิเชลบัลลักครับ
ตอนนี้ไม่ใช่ประหลาดอยู่สีฟ้าเรียบร้อยแล้ว
ใครที่จะเป็นมิเชลบาลาดในสีฟ้าเราอ่ะ
เออ
บอกไม่ได้อะยังไม่เคยเห็นผลงาน
อ่ายังไม่
อ๋อ
กันยังครบ
เห็นฝีไม้ลายมือ
มาจากปีที่แล้วล่ะ
ก็ได้เตะด้วยกันนิดๆหน่อยๆอย่างที่พี่บอกแหละมากันไม่ครบ
เออ พี่ยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ผมก็ไม่ได้ค่อยไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราฟิตไหมเราจะฟิตไหมวันนั้นเราจะฟิตไหม
ก็จะพยายามวิ่งครับ
เออเราจะพยายามวิ่ง
พยายามวิ่ง
อืม
แต่ว่าจำให้ได้นะว่าอันไหนคือโกฝั่งเรา
เราตั้งใจว่าเราจะลงกี่นาทีเราจะเตะแบบกี่
ปีที่แล้ววิ่งเยอะ
เออ
นาทีเลย เต็มที่
ก็แล้วแต่เขากรุณาฮะ
เออ
อ่า
เราอยากกี่นาทีเราอยากเตะกี่นาที
เราเออ
จริงๆก็อยากลงสักครึ่งก็ได้อะ
อ่าอุ้ยครึ่งนึงเลยเหรอ
แต่ถ้ามีโชว์มีอะไรก็ต้องไปพักแหละฮะ
อ่าแสดงว่ามีโชว์ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
ตั้งแต่หลุดออกมาแล้ว
พี่ก้าวไม่ได้แล้วล่ะ
พรุ่งนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าใครจะไปครบบ้างอะไรนะ
อ๋อ
ใช่ ผมหลุดอะไรไปหรือเปล่า
โหลดแน่นอน
ไม่มีไม่มีไม่มียังเนียนๆยังยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอเคครับ
เออ
เออพี่ก้าวนอกจากนี้เนาะงานคราว เมื่อช่วงก่อนไปแฟนมงแฟนมีต่างประเทศด้วยปีนี้มีพงมี plan ยังไงไหมคะ
เมษา
เมษา
อันนี้
เมษา
เมื่อกี้จะพูดหรือว่ามี
ทำไมเสียงสูงขนาดนี้
จะบอกว่าไม่ทราบหรือว่าเมษา
กำลังจะเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนเดือนเมื่อกี้ เมษานี่แหละฮะ
เออไปไหนบอกได้ยัง
มีมีอะไรคะมีอะไร
น่าจะไปญี่ปุ่นที่เดิมครับก็ไปเที่ยวกับแฟนๆฮะ
อ๋อ อืมคราวที่แล้ว
อ๋อเป็นเป็นทริปกับแฟนแฟนแฟน
ใช่ไปดูน่าจะไปดูซากุระด้วยกัน
อ่ามีแฟนมีตด้วยไหมเป็นแฟนมีตด้วยไหม
อ๋อโรแมนติกอะเนาะ
แฟนมีตน่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นช่วงท้ายปีครับ
แต่มีแล้วมีวางแผนไว้แล้ว
อ๋อค่ะ
ก็เดี๋ยวรอทางผู้จัดเขาแบบว่ายืนยันหรือว่าในรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ค่อยว่ากัน
ที่ไทยที่ไทยหรือต่างประเทศคะ
ต่างประเทศครับ
แล้วแฟนๆชาวไทยทำไงคะเนี่ย
ส่วนใหญ่ แฟนๆนะก็ตามกันไปเที่ยวที่นู่น
แฟนๆชาวไทยต้องรออ้าว
ใช่ ครับผม
อันนี้คือแฟนคลับบอกเหมือนกัน แฟนคลับเหมือนกันเมื่อกี้รวมพลแฟนคลับเหมือนกันบอกมาให้ใช้มุกนี้
ใช่ครับ
คราวที่แล้วที่ไปแฟนมีตญี่ปุ่นสองรอบเลยใช่ป่ะพี่ก้าว
สองรอบครับส่วนใหญ่ก็จัดสองรอบหมดเลยครับเวลาไปที่นู่นก็
อ๋อ
ก็สองรอบ
อ่าแล้วนี่คือเราคิดถึงแฟนๆที่ญี่ปุ่นขนาดไหนคะ
คิดถึงมากครับ ก็คิดถึงอ่ะ ก็คิดถึงครับเพราะว่าเวลาไปที่ไปที่เจอพี่ๆน้องๆแฟนคลับที่ญี่ปุ่นก็
อืม
ให้การต้อนรับแบบอบอุ่นมากๆตั้งแต่สนามบินแล้วก็ตั้งแต่วันกลับเลยอย่างเงี้ยแฟนๆญี่ปุ่นก็จะมีความแบบว่าเรียบร้อยน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราแบบ
อ่า
เคยเห็นเราแบบสัมผัสมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
พี่ก้าวปีนี้อยากทำอะไรอีก
ปีนี้อยากทำอะไรเหรอ ผมตอบไปตอนนั้นว่าอยากเล่นหนังตอนนี้ก็มีหนัง
ติดต่อเข้ามาหรือว่า
มีหนังติดต่อ ติดต่อเข้ามาแล้ว
แล้วตกลงไหมได้ดูไหมคะเราจะได้ดูพี่ก้าวไหม
ใช่ ก็กำลังพิจารพิจารณาบทอยู่ว่า
แล้วเราอยากเล่นเป็นบทอะไรอ่ะ
ได้หมดฮะขอแค่ขอแค่ทางผู้จัดติดต่อมาเดี๋ยวผมก็จะ
เออทำไมเพราะว่าอะไรเราอยากมีตัวเราใหญ่ๆบนจอเหรอหรือว่าไงลูก
อยากลองเล่นแบบฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยบ้างดูแบบว่า
อ่า
เพราะว่าบางทีผมรู้สึกว่าละครกับหนังมันก็มีอารมณ์ที่แบบว่ามันแตกต่างกันการแสดงที่แบบแตกต่างกันอะไรเงี้ยก็อยากลองให้ครบเพื่อมันจะได้แบบว่านำไปพัฒนาต่อแล้วก็ต่อยอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ครับ
นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีหนังแล้วก็มีละครเรื่อง
เพลง
เพลงบ้างไหม
ใหม่ครับผม
เพลงไหม
เอาเรื่องละครก่อน
ละครก็ เร็วๆนี้ก็ใกล้แล้วครับตอนนี้ทางผู้จัดก็กำลังหาวัน fitting หรืออะไรเงี้ยส่วนเรื่องราวหรือว่า character อะไรก็ยังบอกไม่ได้ฮะ
อ่าแต่ว่า
ก็จะกับทางช่องนี่แหละครับ
แต่ว่าเอ่อเริ่มรู้แล้วว่าแฟนๆรู้แล้วว่าเรามีละครอีกเรื่อง
ครับผม
มีหนังเอาไหมอ๋อมีหนังว่า confirm บอกได้เลยไหม firm แล้วพี่ก้าวได้เป็นพระเอกหนัง
เอา firm แล้วเหรอ
อ่า
ได้เป็นพระเอกหนังแล้วเออเอาซิ
ยังไงดีล่ะ
ขอบคุณมากครับผมครับ
ขอบคุณไทยก่อน
รอติดตามด้วยครับ
เออ spoil ได้แค่ไหนอะเรื่องหนัง อ๋อบวงสรวงยี่
อ่ะแสดงว่าก็รู้ character character รู้บทบาทที่ได้รับแล้วสิ
ก็น่าจะเป็นหนังลี้ลับแหละฮะ
อ่ะ หนังลี้ลับเพราะว่าบอกไม่ได้
อ๋อ
เพราะบอกไม่ได้
อ๋อเป็นลี้ลับ
โอเค
มันเลยเป็นลี้ลับนิด
อ๋อ
แต่
นึง
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าพี่เก้าเลือกได้จะเป็นหนังประมาณยังไงนะ
ยี่สิบแปดนี้ เออ
เรื่องแรกของเราจะเป็นบทบาทไหน
เรื่องแรกของเราก็อยากลองเล่นหนังสยองขวัญฮะ
เออ
อ๋อ
อืม
เข้ากับลี้ลับเมื่อกี้เลย
อืม
เออแต่ยี่แปดนี้
ถามอะไรกันเนี่ย
บวงสรวงกันเออ
เผื่อจะหลุดมาบ้างไง
เอาเผื่อจะหลุดไง
เผื่อจะ
ยี่ยี่สิบแปดก็บวงสรวงกันฮะก็ถ้าว่างก็เชิญด้วยฮะ
งานเพลงพี่เก้ามีไหม
เพลงตอนนี้ยังไม่มี feel ว่าจะทำเลยเพราะยัง
อยากไหม
อยากอยากแต่ก็หาหาคนทำที่แบบว่ามันมี
เหยียบแอม
มี พักก่อน พอรู้สึกว่าโตขึ้นเราก็อยากได้ mood tone ที่มันแบบว่ามันแบบดู
เออ
chill ขึ้นดูมันแบบ
อ่า
chill ๆเย็น
สไตล์ไหน ขอขอพูดนักร้องสักคน
บอกไม่ได้อะมันถ้ามันก็มันอาจจะผสมผสานกันไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามหา
ไทยหรือต่างประเทศ อ่า
คนทำที่แบบว่าใกล้เคียงเรามากที่สุดได้เมื่อไหร่ก็อยากออกแน่นอนฮะ
อืมโอเค
ครับ
โอเค
เนาะมีอะไรไหม
ฝาก
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีอะไรไหมตอนนี้มีอะไรอยากจะฝากไหมครับ
ดวงใจเทวพรหมครับ
อ่าถูกต้องครับผมมา
ใกล้แล้วฮะ
เอออ่ะ
อ่าโอเค
ฝากด้วยครับ
ฝากเลยครับฝากครับ character ของเราฝากด้วย character ของ
ไปอีกทีหนึ่ง ฝากฝากฝาก
ฝากด้วย character ของเรา
เรา
ฝาก character ของเราด้วยนะ <laughs> อ้าวผมพูดผิดตรงไหน
สวมบทเป็น
เรา สวมบทบาทเลยสวมบทบาทเป็น
เออ
คุณชาย
เออ
คุณชาย
ยังไงก็ขอฝากหม่อมหลวงสรุจจุฑาเทพด้วยนะครับผมก็ แล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนพยายามเต็มที่มากอยากให้แฟนๆละครทุกคนแฟนๆแฟนๆซีรีส์ทุกคนเนี่ยได้เห็นเร็วๆนี้ก็อยากจะฝากถึงอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ